กลับเข้าสู่ในช่วงที่2นะครับหลังจากที่คุยภาพรวมไปแล้วคราวนี้เราจะมาเข้าข่าวกันแล้วครับพี่ก๊อฟในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเอาข่าวแรกก่อนละกันในช่วงปีใหม่ปส.ย่ออีกแล้ว ปราบยาเสพติดภูเก็ตแน่นอนอันนี้รวบ2ผู้ต้องหาพร้อมยาไอซ์หนักกว่าครึ่งกิโลยาบ้า 6,000 เม็ดหน้าโรงพยาบาลกลางเมืองภูเก็ตนะครับเป็นไงบ้างครับพี่ก๊อฟเหตุการณ์
คุณไปเนี่ยวันนั้นน่ะคุณกั้ง
เข้าไปจังหวะ ช่วง7วันพอดีผมต้องไปเป็นผู้สื่อข่าวจำเป็นจากที่นั่ง
นี่ไง
เนี่ยอ๋อ นี่เนี่ย
คือวันนั้นก็ได้รับการประสานจากทาง กองปราบอาสานะครับ
อืม
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ปส.หรือถ้าเรียกกันเต็มๆคือ ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ครับ
นะครับก็คือเขาจะมีสถานที่ทำงานของเขาเองหรือพวกเราเรียกกันว่า safe house ซึ่งอยู่ในย่านถนนศักดิเดชแต่ผมไม่เปิดเผยแล้วกันว่าอยู่ซอยไหนเพราะชื่อมันบอกอยู่แล้วว่า
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
safe house มีการจับกลุ่มเนี่ยคือพฤติกรรมของการจับกลุ่มเนี่ยคุณกั้ง
ครับ
เขาสืบทราบว่ามันมีกลุ่มคนเนี่ยชอบเอาของเนี่ย มาทิ้งไว้
อืม
มาทิ้งอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลอบจ.เนี่ยคุณกั้งถนนศรีเสนา
ครับ มีคนเห็นเหมือนก็เอาขยะเอาอะไรมาโยน
คือมาโยนทิ้งโยนทิ้ง
ครับครับ
อย่างเงี้ยโยนทิ้งจนเจ้าหน้าที่
อืม โอ้ยนี่ดูอายุมากแล้วนะดูคนขายยา
คนริมเนี่ยนะอายุ
เออ
30 กว่าแต่ไอ้น้องที่อยู่ริมนั้นน่ะ 19 ปี
ครับ อ๋อ
ซึ่งก็อยู่ในทีมเดียวกันก็คือทำงานร่วมกันสุดท้ายตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยร่วมกับทางกองปราบอาสาหรือ
ครับ ครับ
กองปราบหรือกอง5ที่เราเรียกกอง5คือกองปราบอะไรแต่บ้านเราจะเป็นกอง5ก็ร่วมกันขยายผล
ครับผม อืม
จนไปเฝ้าสุดท้ายเนี่ยจับได้กำลังเอาของไม่ใช่ไปทิ้งหรอกเขามีจุดนัดพบ
เขาไม่ได้ทิ้งเขาเอาไว้คือถ้าเป็นในหนังเนี่ยเขาต้องเอาส่งกันใต้โต๊ะหรืออะไรแต่อันนี้เนี่ย
ใช่อันนั้นหนัง
ก็คือโยนไปอะไรไป
สุดท้ายล็อกปั๊บเจอผู้ต้องหาเนี่ยก็คือพร้อมครั้งแรกเนี่ยเจอยาบ้าแค่200 เม็ดที่อยู่ในตัว
ครับ
กับยาไอซ์นิดหน่อยก็ขยายผลไปตรวจห้องพัก
ครับ
นะครับก็พบ ยาไอซ์อีก500กว่ากรัมก็เกือบครึ่งโลอ่ะคุณกั้ง
500 อ๋อฮะฮะ
มูลค่าอยู่ประมาณ3 ล้านกว่าบาท้
โอ ยเยอะนะ
นะเดียวกันเนี่ยเจอยาบ้าเพิ่มเติมอีก 5,800 เม็ด
ครับครับ
รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็ประมาณยาบ้าเนี่ยประมาณ
ครับ
6,000 แล้วก็ยาไอซ์ตกแล้วประมาณ500 600 กรัม
อ๋อฮะ
600 กรัมก็คือครึ่งโลกว่า
ครับครับ
อยู่เบ็ดเสร็จ2อย่างเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ5 ล้านนะครับ
โอ้โห วันนั้นผมไปพอดีว่าเขาแถลงเสร็จผมได้คุยกับท่าน
อือหือ
พันตำรวจโท
มังกรหนึ่งผมเรียกมังกรหนึ่งพันตำรวจโทเสกสรรคมสาครใช่
เสกสรร คมสาครนะครับก็ท่านก็บอกว่า ยังบอกไม่หมด
อือหือ
คือยังผมก็ถามว่าอันนี้เนี่ยล็อตนี้เนี่ยเข้ามาเพื่อใช้ในช่วง
อือหือ ช่วงเทศกาล
ปีใหม่เทศกาลหรือเปล่าท่านก็บอกว่าน่าจะมีอะไรที่มากกว่านั้นแต่คิดดูว่ายาบ้า
ใช่
6,000 เม็ดเนี่ยพี่ก๊อฟ
ผมถือว่าเยอะนะครับ ในช่วงในพื้นที่ของเราซึ่งการจับกุมที่ผ่านมาเนี่ยการจับกุมยาเสพติดในบ้านเราอ่ะบ้านเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแหล่งจำหน่าย
อืม
คือไม่มีเอเย่นใหญ่
ของเรามีเป็นแหล่งที่ใช้ยาว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วก็ไม่ใช่แหล่งพักยา
ครับครับ
มันก็ไม่ค่อยมีจำนวนมากเท่าไหร่เคยสูงสุดอยู่ประมาณ30,000เต็มที่แล้วครับ
อืมครับ
ไม่ได้มากมายอะไร
แต่อันนี้เนี่ยก็เลยถามไปแล้วก็ท่านก็บอกว่ามันก็เป็นไปได้นะฮะแต่ว่าถามว่าล็อตใหญ่ไหมอย่างที่พี่ก๊อฟบอกก็คือว่าก็ถือว่าเป็นปริมาณที่เยอะนะครับเป็นปริมาณที่เยอะ
ถือว่าเยอะครับ ในบ้านเราก็ถือว่า จำนวนขนาดนี้คุณก้างคิดดู500 กรัมขึ้นอัพขึ้นคือครึ่งกิโลเนี่ย
โทษเห็นว่าโทษหนักด้วยนะพี่
โอ้โหคุณอันนี้โทษประหารชีวิตนะครับ
ประหารชีวิตเลยเหรอพี่
ใช่ครับจำนวนยาเสพติดน้ำหนักโอเวอร์เท่านี้
โอ้โห
ยาบ้าเนี่ยเขามีกำหนดไว้เลยนะครับ ยาบ้าจำนวน 20,000 เม็ดขึ้นไปประหารชีวิต
อืม อ๋อถ้า20,000 เมตรขึ้นไปแต่ว่าไอซ์
ใช่ครับคือเขาจะดูไงว่าจำนวนยาบ้าเนี่ยสามารถทำลายล้างเยาวชน
ได้เท่าไหร่
มากน้อยแค่ไหน
แต่เห็นว่าไอซ์เนี่ยถ้าเอาไอซ์ตัวเนี้ยไปทำยาบ้าเนี่ยเห็นว่าได้หลาย
ยาไอซ์เยอะมาก ผมบอกคุณให้ยาไอซ์เนี่ยครับ 1G เนี่ย
กรัมหนึ่งเหรอพี่จีหนึ่งนี่คือ
1G คือ 0.5 กรัม
0.5 กรัมไม่ถึงกรัม
1 กรัมเท่ากับ 2G
ถูกต้อง
G หนึ่งขาย 3,000 บาท
3,000โอ้โหกรัมละ3,000เลยเหรอ
ใช่ครับราคาขายนะ
1 กิโล
0.5 เนี่ย 3,000 1G เท่ากับ
อืม
6,000
โอ้โห เอาเรื่องเลย
1 กรัมเท่า 6,000 แล้ววันนั้นจับกุมทั้งหมด600
อืม
กรัม
ก็หกสามว่าสะละล้าน
6 6 3 ล้าน
ล้านแปด
3 ล้าน 6 นี่คือราคาขาย
เออใช่เพราะสองอัน อืม
แต่เราผมเวลาผมเขียนข่าวผมจะไม่ชอบมาใช้คำว่ามูลค่าเพราะเอาอะไรมาวัด
เออจะเอาคนซื้อที่ไหนอาจจะขายถูกกว่านี้ก็ได้
ไม่มันไม่ใช่ทรัพย์สินนะคุณจะประเมินออกมาเป็นราคาคุณประเมินืราคาขายแต่วันทำลายมันกลายเป็นศูนย์
อืม อ ม อืม
ถูกไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ถ้าเป็นทรัพย์สินยังขายทอดตลาดเพื่อเอาเงินกลับเข้าหลวงได้
ครับ อันนี้ไม่น่าตื่นเต้นเลยเพราะว่าเขาทำ
อันนี้เอาไปขายตลาดได้เหรอ
เผาอย่างเดียวเผาอย่างเดียว
ถูกไหมฮะผมถึงบอกผมจะไม่ค่อยอยากประเมินว่านี่สวัสดิ์ราคาเท่าไหร่ราคาซื้อขายเท่าไหร่
อืม คนจะตื่นเต้นเกี่ยวกับเรื่องมูลค่าอันนี้คือคนเสพข่าวเลยนะจะรู้ว่าเฮ้ยโอ้โหมันจับล็อตที10 ล้าน 20 ล้านอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ นั่นไง ผมจะไม่ค่อยชอบเลยนะ ว่าเฮ้ยราคาเท่าไหร่แปลว่าคุณรู้ราคาซื้อขายดิ
อย่างนี้พี่ล่อตาล่อใจผู้ที่กระทำความผิดด้วยนะนะฮะอืมอันนี้นะอันนี้
ถูกต้อง ผมไม่ค่อยเห็นด้วย
ก็ลองดูแล้วกันว่าต่อไปจะใช้
ดีนะครับผมขอชื่นชมชุดที่จับเนี่ยแล้วผมขอชื่นชมฝากผ่านรายการกับท่านผู้ชมเลยว่าชุดเนี้ย
ขับ
จะมีกลุ่มอาสากองปราบ
อืม
อาสากองปราบถ้าบ้านเราเรียกก็คือเป็นอสไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่แต่เขาสังกัดกับกองปราบปราม
ครับ
พวกนี้จะเป็นคนในพื้นที่ที่คอยหาข่าว
เขาจะสนิทกว่าตำรวจที่ลงมารับตำแหน่งรับหน้าที่อยู่แล้ว
เมื่อได้ข่าวปั๊บเขาก็จะขยายผล
ครับครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นอีกคดีหนึ่งที่ช่วงในช่วงก่อนปีใหม่ในช่วง7
สกัดไป
วันอันตรายนะฮะผมก็ได้รายงานสดไปนะครับก็ขอบคุณพี่ก๊อฟนะฮะเพราะว่าเขาก็ไม่เห็นว่าเวลาเขาแถลงข่าวเขาก็ชื่อบอกอยู่แล้วว่าเซฟเฮาส์เขาก็ไม่ค่อยให้ใครไปหรอกนะฮะ
ผมไม่ค่อย ผมจะไม่บอกผมจะแค่ว่าเป็น
ผมก็หล
กองกับการ
งเละเลยล่ะวันนั้นน่ะนะครับ